ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะสร้างกองทัพนินจาคาเมล่าแมนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อมาต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยน Toilet นะครับและมาดูกันว่าในศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนินจาคาเมล่าแมนหรือเอเลี่ยน Toilet ครับก่อนอื่นเลยครับทุกคนตอนนี้ผมมี ห้าพัน เหรียญนะครับเนื่องจากว่ามีเงินเหลืออยู่ไปสุ่มกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะได้ Legendary อีกสักตัวนะครับขอแค่ตัวเดียวพอตัวไหนก็ได้ครับผมโอ้โหขอปุ๊บได้ปั๊บ Titan Speakerman ทำไมดวงดีจริงๆเลยแต่ว่าตัวนี้มีแล้วอ่ะขออีกตัวได้ไหมไม่เอา Titan Speakerman กับ Ninja Cameraman ครับผมที่เหลือเนี่ยได้หมดครับทุกคนมาครับมาลุ้นกันครับ common กับ uncommon เพียบเลยเดี๋ยวนะผู้พัฒนาแบบนี้มีคูณสอง lucky ไหมครับไม่มีด้วยน้ำตาแทบไหลเราจะต้องพึ่งดวงของตัวเองล้วนๆนะครับสำหรับแบบนี้แล้วดวงผมนั้นก็เค็มซะเหลือเกินทุกคนโอ้โห ไม่ออก ไม่ออกเลย นี่ ห้าพัน เหรียญนะครับนี่ขนาดแบบนี้ฟาร์มเงินง่ายแล้วนะครับทุกคน ดวงเราทำไมดีขนาดนี้เนี่ยโหไม่ได้อ่ะในการที่เราจะสร้างกองทัพนินจาคาเมล่าแมนที่แข็งแกร่งได้นั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีฝ่าย support ที่ดีนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมมากับใครก็ไม่รู้ <laughs> ลอยเขาเข้ามาอีกแล้วครับผมทุกคนมาคนเดียวไม่น่าจะรอดนะครับผมเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่านินจาคาเมล่าแมนนั้นโหดนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าความสามารถที่แท้จริงไม่ได้โหดเหมือนที่คิดนะครับเดี๋ยวผมจะวางตัวแรกไปก่อนตรงนี้กันละกันนะครับทุกคนและนี่ก็คือ character ของนินจาคาเมล่าแมนนะครับก็จะเป็นชุดสูทสีดำแบบนี้ครับหัวเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับกล้องอินฟราเรดนะครับและตรงด้านล่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่คือไฟแสงแฟลชหรือเปล่าฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับแต่โดยรวมแล้วผู้พัฒนาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งไม้ดูดซ่วมครับผมทุกคนบอกเลยว่าไม้ดูดอื้อเนี่ยไม่ต้องทำเนียนขนาดนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผู้พัฒนาแบบนี้เก็บทุกรายละเอียดครับผม <laughs> จะสมจริงไปไหนครับทุกคน damage เริ่มต้นครับอยู่ที่หนึ่งร้อย cooldown หนึ่งวิและรัศมียี่สิบนะครับเลเวลศูนย์นะทุกคนครับอัปเกรดสามร้อย หกร้อยและ หนึ่งพัน max แล้วนะครับเมื่ออัปเกรด max damage สามร้อย cooldown ศูนย์จุดห้า รัศมียี่สิบแปดนะครับบอกเลยว่า damage สามร้อยเนี่ยไม่สามารถจัดการมอนได้จริงๆครับสำหรับโหมดอีเวนต์นะเพื่อนๆจะเอาไปเล่นได้ก็ต่อเมื่อเล่น Easy Medium นะครับถ้าไป Insane ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับสำหรับ Ninja Cameraman ปกติแล้ว Ninja Cameraman เนี่ยจะเป็นตัวช่วงต้นเกมนะครับแต่สำหรับแบบนี้ผมมองว่ามันยังอ่อนเกินไปนะครับผมหรือไม่มอนก็จะแข็งแกร่งกว่า Ninja Cameraman ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กองทัพนินจาคาเมล่าแมนครับผมทุกคนทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ผมสร้างเองคนเดียวล้วนๆนะครับ โคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ แล้วเพื่อนก็งงมากนะครับผมว่าสร้างทำเพื่ออะไร เหมือนผมมาเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมอะเอาจริงๆนะ ดูดิ เพื่อนเขาวางตรงนี้นะครับ แล้วผมวางตรงนี้ ไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลย มาเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมชัดๆ หยุดนะ เจ้าเอเลี่ยน Toilet ตอนนี้กองทัพนินจาคาเมล่าแมนได้ยึดดาวดวงนี้ไว้แล้ว ผมบอกเลยว่าถ้ามีเอเลี่ยนตัวไหนหลุดมาด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ ก็ต้องหลุดเข้าไปตรงนี้ได้ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเกรดเลย เลเวลศูนย์หมดเลยครับทุกคน โอ้โห ดูผมวางดีเยอะมากนะครับ ตอนนี้น่าจะมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะวางเพิ่มไปอีกนะทุกคน ผมจะวางให้เต็มดาวดวงนี้เลยนะครับ เอา what ยังวางไม่เต็มเลยจบซะแล้วนะครับ BLOXTH ดอท คอม กับโปรโมชั่นใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี วี ไอ พี ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ ว้าวทุกคน มีคนให้ mythic เรานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ใช่ mythic หรือเปล่า แดงๆก็น่าจะใช่แหละนะ ไม่น่าจะเป็นตัวอื่นครับ นี่ไงได้มาแล้ว เย้ อัปเกรด Titan Cameraman นะครับผม ทำไมใจดีจังเลยเนี่ย ให้ Ninja Cameraman มาอีกตัวครับ เราจะได้สร้างกองทัพ Ninja Cameraman เพิ่มครับผม <laughs> น่ารักมากแต่ละคน ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนวาง Ninja Cameraman ได้เยอะขนาดนี้มาก่อนครับ และนี่ก็คือกองทัพ Ninja Cameraman ของผมครับทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย น่าจะเลยพันตัว ไม่น่าจะถึงมั้ง ผมคิดว่าน่าจะประมาณหลัก สองสามร้อย ตัวน่าจะได้นะครับ เพราะว่ามีน้องๆเข้ามาช่วยวางด้วย บอกเลยไม่มีเอเลี่ยนตัวไหนหลุดเข้าฐานได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจากจำนวนและปริมาณแล้ว ถ้าหลุดเข้าฐานได้นี่ก็แปลกแล้วนะครับผม ทับหลังนี่แน่นมากครับทุกคน ถ้าใครหลงเข้ามายืนตรงนี้เนี่ย เหมือนเล่นซ่อนหาเลยนะครับผม ยืนงงในดงนินจาคาเมล่าแมน <laughs> เยอะมากครับ รอบหน้าครั้งถัดไปเพื่อนๆอยากให้ผมสร้างกองทัพอะไรอีก ลองคอมเมนต์บอกได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ดูดิ เอเลี่ยนออกมาก็ไปได้ไม่ถึงไหนแล้วอะตรงนี้ก็ตายแล้วนะครับผม ติดไททันครับ ถ้าหลุดไปตรงนี้ได้ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เพราะว่ามีกองทัพนินจาคาเมล่าแมนเยอะขนาดนี้ครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดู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  เพื่อนๆดู กองทัพนินจาคาเมล่าแมนของเราลุมสกรรมเจ้าเอเลี่ยน Toilet ครับ นี่บอสนะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือบอสนะครับผม บอสก็บอสเถอะ ผมบอกเลย บอสไม่มีทางเดินไปถึงเส้นชัยได้อย่างแน่นอน ล่วงแล้ว ล่วงแล้วหนึ่ง ล่วงไปอีกหนึ่งครับผม เราเน้นที่จำนวนและปริมาณครับ ไม่เน้น damage ครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ ยังวางได้อีก ตราบใดที่เงินยังไม่หมด ก็ยังวางได้อีกครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บอสใหญ่จะมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้ wave สุดท้ายแล้วนะครับผม ผมคิดว่าบอสใหญ่น่าจะเดินไปไม่ถึงตรงนี้ น่าจะตายก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วางจนเพื่อนร่วมทีมบอกว่าพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งนี่คือแหลกนะครับผม เพื่อนร่วมทีมกระตุก บอสใหญ่มาแล้วทุกคน นี่ไงบอสใหญ่ ดูดิเลือด ห้าหมื่น เนี่ย จะไปถึงด้านหลังได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เหลือ สามหมื่นแปดพัน แล้วนะครับผม กับดาวแกไปซะเจ้าเอเลี่ยน แกเจอกองทัพนินจาคาเมล่าแมนลุมสกรรมขนาดนี้ ตายไม่รอด บอกเลยว่า dead เรียบร้อยครับผมทุกคน ไม่มีตัวไหนรอดมาถึงเส้นทางสุดท้ายตรงนี้ได้นะครับผมส่วนใหญ่ตายก่อนหมดครับ ได้มาอีก ห้าพัน ครับผมทุกคน ขออีกหนึ่งตัวได้ไหมอ่ะ ขอเป็นอัปเกรด Titan Speakerman ว้าวผมได้ Titan Cameraman ทุกคน Titan Cameraman นะครับผม อันนี้เป็นตัวฟรี เอ้า ทำไมรอบนี้มันออก Legendary ดีจริงเนี่ย สองครั้งติดแล้วนะครับผม เบิ้ลครั้งที่สามได้ไหม ไม่ได้ เรามาลุ้นกันนะครับ จะได้หรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะสุ่มให้ได้ Mythic เนี่ย น่าจะต้องมีเงินมากกว่า สองหมื่น อันนี้ผมเดานะ เพราะเท่าที่ผมลองสุ่มดูนะ ถ้าเพื่อนๆสุ่มครั้งละ ห้าพัน หกพัน ครั้งละ สองสามพัน อะไรแบบเนี้ย คือมันจะไม่ออกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะออกแบบทบยอดรวบเดียวหรือเปล่า อัตราเปอร์เซ็นต์การออกของแบบนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมเดาว้าวได้มาอีกหนึ่งตัวครับผม Titan ที วี Man และในคลิปวิดีโอนี้ครับกองทัพนินจาคาเมล่าแมนของเรานั้นก็สามารถจัดการเจ้ากองทัพเอเลี่ยน Toilet ได้สำเร็จนะครับทุกคนส่วนครั้งถัดไปนั้นเพื่อนๆอยากให้ผมสร้างกองทัพตัวอะไรอีกเจอกับตัวไหนลองคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ